อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมใน อี พี ที่สองเลยนะครับผมหรือ episode ที่สองตอนที่สองนี่แหละครับผม เอาล่ะหลังจาก part ที่แล้วคือผมเออแบบว่าเออได้ไปทำฟาร์มข้าวแล้วก็ทำบ่อน้ำ infinity แล้วใช่ไหม อ่าแต่ตอนนี้คือผมจะทำการไปแบบว่าลงเหมืองกันเลยนะครับผม เพราะตอนนี้ก็คือ pickaxe ผมมีทั้งหมดสาม pickaxe ก็น่าจะเพียงพอในการลงเหมืองได้อยู่แล้วถูกเนาะแต่ว่า ติดปัญหาอยู่ที่ว่าคือเราไม่มีอาหารในประเด็นนะคือเราจะลงเหมืองได้ก็ต้องก็ต้องมีอาหารลงไปด้วย และสิ่งที่สำคัญก็คือ torch ด้วยนะครับผมก็คือเราต้องมีแสงไฟด้วย ใช่ผมไม่ได้ลง add-on อย่างอื่นมาผมไม่ได้ลง add-on อ่าถือคบเพลิงมาด้วยผมก็ถือไม่ได้นะโอเค เอาละ แต่ก่อนอื่นเลยครับผมเราต้องทำอะไรก่อนครับผมเราต้องหาอ่า หาหาหาล่าสัตว์ก่อนตอนนี้เราต้องไปหาการทำการล่าสัตว์ก่อน เพราะตอนนี้คือเราไม่มีเนื้อสัตว์เลยตอนนี้เราต้องหาล่าเนื้อสัตว์ เราต้องล่าสัตว์ก่อน ไม่มีอาหารเลยมีแต่เต่าเต่าก็ไม่ drop อะไรให้เลย เต่ามันไม่ไม่ drop ไม่ drop เนื้อนะเต่ามัน drop เอ่ออะไรวะเอาง่ายๆคือ drop drop แค่กระดองอ่ะเอ้ย เจอหมูแล้วเจอหมูเจอหมู เจอหมูครับผมเจอหมูท่านผู้ชมโอเค เจ้าหมูแกต้องเป็นของฉันซะ เรียบร้อย ถ้าถามว่าผมจะเลี้ยงสัตว์ไหมตอนนี้คือผมยังยังไม่ได้วางแผนเรื่องนั้นอยู่นะโอเค ต้องเข้าใจกันบ้างนะโอเค เอาแล้วก็ตัดไม้กันดีกว่า เราตัดไม้กันก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวตัดไม้ก่อน แต่เดี๋ยวคือยังไม่มียังไม่มีอ่า อะไรวะยังไม่มีข้าวเลย แล้วก็ยังไม่มีแครอทอ่าอะไรนู่นนั่นนี่อยู่เรามีแค่เมล็ดเราเลี้ยงไก่ได้ก็จริงแต่เราไม่ค่อยเห็นไก่ไง แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยงสัตว์เองอ่ะเดี๋ยวรออีกก่อนรอ อี พี ต่อถัดไปเนี่ยแหละเราจะเราน่าจะได้เลี้ยงสัตว์นะ ตอนนี้เราต้องล่ามันก่อน ประเด็นคือมีอยู่แบบว่าก็คือไม่ค่อยมีสัตว์เกิดเท่าไหร่ ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่มีนะ อืมหรือว่ามันเป็นบั๊กไอหรือว่ามันเป็นบั๊กปะผมก็ไม่เข้าใจนะบางทีนะ โอเค แต่ไม่ไปก่อนตอนนี้เดี๋ยวต้องทำคานอ่าคราฟท็อต ถามว่าผมมีฐานในกล่องทำไมผมถึงไม่ใช้ อ่าคือคือก็จะแบบว่า แบบว่าเอาง่ายๆคือคือขี้เกียจอะคือไม่อยากใช้อะจากอยากแบบว่าเอาที่มันสะดวกสะดวกกว่านี้อีกก็ก็แบบนี้แหละอุ้ยครับผม ก็ยังพอมีอีกได้ครับผม โอเคสี่สอง สี่สอง ก็ได้ทั้งหมดสี่ก็ได้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด โอเคก็จัดการเมื่อเรียบร้อย เอา sugar cane ไปปลูกที่บ้านก็ได้นะ ปลูกที่บ้านดีกว่า น่าจะพอคุ้มได้อยู่ โอเค เราน่าจะเพียงพอได้อยู่ อืมถามว่าตอนตอนนี้ผมจะอยากจะสร้างบ้านหรือยัง ผมยังเลยตอนเนี้ย ผมยังไม่พร้อมที่จะสร้างบ้าน เลยตอนเนี้ย ตอนนี้คือเดี๋ยวเอาไว้อีกสอง อี พี เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านเองอะ ตอนนี้คือยังไม่พร้อมสร้างบ้านสักเท่าไหร่หรอก บ้านบ้านผมยังไม่พร้อมอะตอนเนี้ย ตอนนี้คือตอนเนี้ยมันรู้สึกยังไม่พร้อมอะ เดี๋ยวเมื่อไหร่พร้อมเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะทำเมื่อนั้นแหละ เออ แต่ว่าตอนนี้มันทำได้ไหม ทำได้แต่ว่าขี้เกียจไง ตอนนี้รู้สึกยังไม่พร้อมไงประเด็น เนี่ยทานผมมีตั้งเยอะตั้งแยะแต่ว่าผมไม่พอไงประเด็น อยู่ตรงนี้แหละ เอออยู่ตรงนี้ก็มีเนี่ย เผาอันนี้ดีกว่า โอเค เก็บไว้ เออ ตอนนี้เราก็ทำเตียงแล้ว แต่เดี๋ยวผมคราฟเตียงอีกสำรองไว้ดีกว่า ผมจะได้แบบว่า ต้อง save save ไง ต้องมีของสำรองไว้ด้วย ตอนนี้ก็ craft เตียงได้แล้ว ตอนนี้ผมอยากได้ทั้งสองเตียงเลย จะได้ craft สำรองได้ได้ง่ายเว้ย ตอนนี้คือเพิ่งลงเหมืองก่อนเลยครับผม เพราะว่าเพราะว่าเรายังไม่มีอาหารในในการกินเลย เฮ้ยเดี๋ยวแต่ว่าแต่ว่าไปคือเรา เราไปหาปลาในน้ำได้นี่นะเออลืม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  แต่แต่เดี๋ยวก่อนนะ เราแต่ปลามันไม่ค่อยเกิดนะ ตอนตอนที่เราเดินข้ามไปเกาะ เราต้องพอเรา กลับมาปุ๊บมันมันเกิดปั๊บเลยนะ เออใช่ เดี๋ยวลองดูก่อนเฮ้ยเกิดเกิดเกิดอยู่ โอ้ยหลายตัวอยู่ เดี๋ยวเราต้องทำการ แบบว่าเอาเนื้อปลามาจากหมดทั้งหมดกี่กี่ตัวดี เอามาทั้งหมดยี่สิบไหม น่าจะอุ้ยมีซอมบี้มีซอมบี้ทะเลไล่ไล่ไล่ตามเราด้วย เนี่ยคือผมไม่ค่อยอยากจะลงมาเท่าไหร่หรอกเพราะว่าซอมบี้มันมันมาไล่ตีจี้ตูดผมได้ เฮ้ยมีแซลมอนด้วยมีแซลมอนมีแซลมอนโอเคเอาแซลมอนแซลมอน โอเคเฮ้ยอีติ๊กปลาดุกด้วย เอาแล้วเนื้อเนื้อมันอะโอเคเนื้อเนื้อมันมันอยู่เนี่ย เฮ้ยไอไอตัวนั้นไอไอตัวนั้นออกไปไกลๆเลย แซลมอนกัน เราต้องมีอาหารน่ะเราต้องมีอาหารจริงๆเราเราไม่มีอาหารคือไม่ได้ อุ้ยอากาศอากาศอากาศ อากาศ เราเราต้อง reset ด้วย คือแต่ก่อนคือมันเต็มเลยนะแต่ตอนนี้คือมันต้อง reset อ๋อ ไอตัวนี้วิว่ายเร็วจังวะ เอ้าหรือว่ากูตีไม่โดนวะ โดนได้ละ โอเค อืมเดี๋ยวรู้สึกว่าใกล้จะค่ำแล้วอ่ะเราต้องเราต้องรีบกลับบ้านก่อน เดี๋ยวเราต้องรีบกลับบ้านก่อนเสร็จแล้ว โอเค รู้สึกว่า มันน่าจะเก็บไม่ทันเราต้องรีบกลับบ้านก่อนแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบขึ้นบกก่อนคือฟังกันเฮ้ยไกลไกลไกล เราต้องเอาเอาเนื้อไก่มาหนึ่งตัว แค่ฟาร์มข้าวฟาร์มข้าวเล็กๆอยู่ตรงเนี้ยตอนนี้ยัง ยังไม่ได้ผลผลิตจากมันเลย ยังไม่ได้ผลผลิตจากมันเลย ใช้โมนยูก็ได้นี่หว่าเออลืมไปใช้โมนยูดีกว่า เก้าอันโอเคน่าจะพอนะ โอเคเออโมนมิวก็ได้นี่หว่า โอเค มา อ๋ออันนี้ยังไม่พอนี่หว่าแสดงว่าเราใส่ไม่ไม่ค่อยเต็ม โอเคตอนนี้ก็ก็ได้มาหมดสามอันละ โอเคแล้วก็กลับไปคราฟกันดีกว่าแค่สองตัว เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเราได้แล้วแกะมาแล้ว อ้าวไอตัวนี้ไม่ดับว่ะช่างมันเถอะ เราได้ เราได้เนื้อแกะมาแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวทำการบอกว่าเก็บ ข้าวของให้เรียบร้อยก่อน จึ๊บ โอเคแล้วก็ตอนนี้เราก็เก็บเรียบร้อยแล้ว หลังจากเก็บเสร็จเราก็ต้องทำการแบบว่า เราต้องเราต้องทำการเราต้องทำการเผาเนื้อด้วยเราต้องทำการเผาเนื้อด้วยนะ เราต้องการการเผาเนื้อด้วย ตอนนี้เรายังไม่มีเนื้อเนื้อสัตว์เลย เรามีเนื้อสัตว์ที่น้อยมากเลยตอนนี้คือไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนแล้ว เพิ่งจะรู้ได้เนี่ยว่าเต่ามันมันเกิดใต้ต้นไม้ได้ด้วยเพิ่งจะรู้ โอ้ยทำไมเต่าถึงกล้าเกิดใต้ต้นไม้ได้เนาะเต่าเอ้ย อ่ะแต่แต่ก็ช่างเถอะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตัวนี้ตัวไม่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  เราอย่าเพิ่งบวก ไม่มีของอย่าเพิ่งไปบวกกับมันนะคือคือคือตอนที่เราเนี่ยผมก็เกือบตายละ ได้ละ ตอนที่เราผมก็เกือบตายเพราะมันเลยละ เมียงเอ้ยเมียงก็ไม่อยากจะพูดหรอกแต่ดีแต่ยังโชคดีหรอกที่ไม่ตายนะ อย่าง part ที่เราก็ creeper แม่งก็ระเบิดอีกตอนทำฟาร์มข้าวเออ แม่งคือก็ปัญหาเยอะอยู่สักนิดนึง แม่งปัญหาชีวิตตามมาค่อนข้างดีมากเลยไม่อยากจะพูดเลย เดี๋ยวแต่ตอนนี้คือเราต้องทำการแบบว่าหาหาเสบียงก่อน หาเสบียงอาหารก่อน ตอนนี้ เราต้องหาอาหารก่อน ตอนนี้เราไม่มีอาหารเว้ยเราต้องเราต้องทำการหาเมล็ดข้าว ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะ ตอนนี้โอเค อ่าอุ้ยซอมบี้อ่าซอมบี้ป่ะ ตีไม่โดนโทษทีตีไม่โดน ตรงนั้นมีไอ้เขียวๆด้วย ไม่ไม่ต้องไปสนใจมัน เออได้มาห้าอันว่ะ ห้าเมล็ด มันพอไหมไม่พอ ต้องเอามาเยอะๆกว่านี้อีก นี่แค่จัดเป็นสามแถวแล้วนะที่ก็เยอะมากเลย แหมค่าจัดเป็นห้าแถวมันจะเยอะขนาดไหนเชียว นี่แค่ห้าแถวเองนะเฮ้ยมีไก่ด้วย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีกว่าเราเรายังไม่พร้อมเดี๋ยวข้ามไปก่อน เราข้ามไปก่อน อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเอ้ย ชิบหายแล้ว เอาไงดี เดี๋ยวต้อง อุ๊ย เฮ้ยจะเหลือแล้วครับผู้ชม มันเข้ามาได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีหลักสูตรในการสู้มันอยู่ เดี๋ยวผมมีหลักสูตรอยู่ผมมีหลักสูตรอยู่ ยังไงผมก็พอมีหลักสูตรสู้กับมันอยู่ เนี่ยได้ Minecraft มามาตั้งแบบหลายปีก็ต้องก็ต้องรู้ว่าว่าวิธีสู้กับ creeper เนี่ยมันทำยังไง ไม่ต้องใช้ธนูก็สู้กับมันได้แต่ว่าเราต้องระมัดระวังหน่อยอย่าประมาทไม่งั้นเราจะตายโง่ได้ เฮ้ยตอนนั้นมีมีหมวกว่ะเฮ้ยน่าสนใจบวกดีกว่า เวลาบวกกับ monster เราก็อย่าประมาทนะไม่งั้นเราจะตายโง่ๆเอา เพราะฉะนั้นเราต้องบวกอย่างระมัดระวังไม่งั้นจะตาย โอเคตอนนี้เราได้มาแล้วถ่าน ถ่านสี่สิบสองก้อนก็น่าจะเพียงพออยู่นะ แต่ก่อนอื่นเลยเราทำการแบบว่า หาก่อนหาอะไรวะ เอ้ยเดี๋ยวเรามี อือฮึ ตอนนี้เราก็หมดปัญหาเรื่องถ่านไปแล้วหนึ่ง step แล้วครับผมตอนนี้ เริ่มเรื่องถ่านหมดไปแล้วหนึ่ง step ถือว่าดีอยู่ เอาทดสอบเราจะลงถ้ำกันยาวๆเลยไหม part หน้านะ part นี้คือเราต้องหาของก่อน คือเราไม่มีของที่จะลงไปในเหมืองเลย ดูดิ เอ้ยมีหมูสองตัวเกิดในฟาร์มด้วยแต่ก็ช่างเถอะกูยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมที่จะเลี้ยงพวกมึง พวกมึงเป็นอาหารให้กูกูก่อน นี่กูยังไม่พร้อม ตอนนี้ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม ไอ้นี่มาทำไมเนี่ย มาเยี่ยมเหรอ โทษทีว่ะ โทษทีว่ะไม่ให้เยี่ยม ไม่ไม่ให้เยี่ยม โอเคจัดจัดการเรียบร้อยแล้วก็ออกเลย ก็ไม่มีตัวแล้วตรงโกงกาแล้ว เออนะแต่แต่ตอนนี้คือเราเรายังไม่มีอาหารเยอะอยู่เราเอ้ยเรามีอาหารที่น้อยอยู่ตอนนี้เรายังไม่มีอาหารที่ที่เยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาหาอาหารให้มันเยอะที่ให้ได้ที่สุด กัน เราจะไปหาอาหารจากไหนดีวะ สัตว์แถวนี้มันไม่ค่อยเกิดเว้ยคือประเด็นมันไม่ค่อยเกิดอะเอาง่ายๆไม่ค่อยเกิดเลย เฮ้ยสเกลอะ เดี๋ยวเราต้อง กลัวแล้วซะดีอุ้ย ซ้ายเลยเหรอ จุบเดี๋ยวเรามากัน อุ้ย เรียบร้อยเฮ้ย มันยิงแม่นด้วย แล้วเราก็เกือบตายแต่ก็ไม่เป็นไรเถอะเราก็พอรับมือได้ อ่ะโอเค อือหือเกือบตายอยู่ บวกกับ monster เนี่ยมันก็เกือบตายแล้วนะ อืมถ่านในนี้มีสิบสี่อันก็เผาเผาเนื้อดีกว่า เราจะทำการแบบว่า ปลูกฟักทองไว้ที่นี่ก่อนสักแป๊บ สักแป๊บหนึ่งก็น่าจะได้อยู่ เอาไว้ที่นี่อะฟักทองอะ ใช่เราต้องปลูกไว้ที่เนี่ย ฟักทอง จึบจึบโอเค เราจะปลูกตรงนี้แหละฟักทองอะคือเราจะปลูก ที่ไกลๆไม่ได้หรอก เอาเดียวพอแล้วล่ะ อืมโอเคตอนนี้ก็ใกล้จะเช้าแล้วด้วย ถือว่าวันวันที่วันที่สามหรือวันที่สี่นี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ มั้ง ก็ก็นะว่าตัวเรากันเองละก็จำวันไม่ได้ดูวันไม่เป็นด้วย อือฮึ ตอนนี้ก็ได้เนื้อ แกะมาแล้วตอนนี้ก็เผาเนื้อ หมูไปก่อนตอนนี้เราอาหารเต็มแล้วเลือดเราก็น่าจะรีได้อยู่ โอเคเดี๋ยว creeper ตีได้เหมือนกัน ตูม เลือดไม่ลด ตีมันในน้ำเนี่ยเลือดจะค่อยไม่ลด ส่วนอ้อยหรือ sugar cane นี่ก็ พ่อปลูกเพิ่มมาเลยเลย ดูมันน้อยๆเนาะโอเค หึ เสียง Enderman นี่หว่า นี่เราเราเราจะบวกกับมันไหม อุ้ย แต่ต้องอยู่ในน้ำ มันถึงจะทำอะไรเราไม่ได้ เป็นไปไหนแล้ว เราต้องเราต้องแก้มือเราต้องแก้มือ เราเราเราตื่นเต้นกันไปเยอะหน่อยเราตื่นเต้นเยอะ มันไปไหนละ หายไปใช่ไหม เมื่อกี้ที่ตื่นตื่นเต้นเร็วไปนิดนึง แต่ก็เถอะนะเมื่อกี้ตีมันได้สองทีอยู่ ตอนนี้เราก็ได้ เนื้อ เนื้อ เนื้อหมูมาแล้ว เอา เอาเนื้อแค่นี้น่าจะเพียงพอลงถ้ำแล้วมั้ง โอเค เดี๋ยวเราจะลงถ้ำแป๊บเดียวแล้วก็ค่อยขึ้นมาเลย ปูมสตีไปด้วย เผื่อเราจะได้เอามันไปทำการคราฟทอสด้วยสำรอง เผื่อว่าหมดจริงๆอ่ะ เผื่อมันหมดจริงๆอ่ะ ใช่ เผื่อไม่หมดอ่ะ เผื่อไม่หมด มันกันไว้กันไว้ก่อน กันไว้กันไว้กันไว้ โอเค เอาปักไว้ก่อน เผื่อเราจำทางขึ้นไม่ได้ เราต้องปักไว้ แม่งปักไว้แม่งก็โคตรเยอะอยู่ โอเค เราจะไปทางไหนดี ไป ทาง ไปทางนั้นดีกว่า ทางนั้นยัง เรายังไม่ได้ไปเลย โอเค เฮ้ย เจอแมงมุมแล้วว่ะ มีแมงมุมอยู่ตัวหนึ่ง โอเค เจอแมงมุมอยู่ แมงมุมอยู่ตัวหนึ่ง แมงมุม แล้วก็เจอซอมบี้ด้วยนะ เฮ้ย มาแล้วล่ะ มาแล้วเหรอแมงมุม โอเค แล้วก็เฮ้ย เจอเหล็ก แล้วก็ ถ้าเหล็กครบประมาณสามสิบกว่าอัน หรือ หรือครบประมาณสิบหรือห้าสิบอัน ผมก็จะคราฟชุดเกราะเหล็กแล้วนะ เพราะว่า ผมจะใส่ไว้ป้องกันตัวแล้ว โอเค แต่ตอนนี้เราต้อง เราต้องหาเหล็กก่อน ตอนนี้คือเรา เราต้องการ เราต้องการชุดแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้คือ หลังจากที่เราหมวกกับมอนสเตอร์นี่เราก็เกือบตายมาแล้ว เราต้องหาอะไรป้องกันตัวไว้ก่อน อืม เราเกือบ เราอย่าประมาทเดียว ทองแดงเรา เราจะไม่เอาทองแดง เพราะทองแดงคือ คือมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะ ประเด็นมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่หรอก ทองแดงอะ ทองแดงไม่ค่อยมีประโยชน์หรอก เราต้องหาอะไรที่มันเป็นประโยชน์ เฮ้ย มีสลามด้วย เดี๋ยวพอดีเลย เราจะทำการ อันนั้นเดี๋ยว เราจะทำการคราฟเชือก เอาไว้จับม้าดีกว่า อุ้ย ดอกสองมา สวย โอเค ดีดีดีอยู่ มันดรอปสองอันก็ถือว่าสวยเยอะอยู่ ก็ถือว่าผมจะได้ทำการแบบว่า เออ ผมจะได้ทำการคราฟเชือก แล้วก็ไว้จับม้าได้เลย ตรงนี้ อุ้ย มี creeper ป่ะ อุ้ย ไม่ได้ เราต้องขึ้นไปก่อน แต่ตอนนี้เรา เรายังไม่ค่อยพร้อมหรอก ตรงที่ลึกๆอะ เดี๋ยวเราต้องทำการแบบว่า แบบว่าแบบว่าแบบว่าให้มีของสักระยะหนึ่งก่อนแล้วค่อยลงไปเลย ตอนนี้คือเรายังไม่ค่อยมีของหรอก ถ้าถามว่าไอ้เหล็กสิบหกอันนั่นมันสามารถคราฟได้คราฟชุดได้ไหมคราฟได้แต่ผมไม่อยากคราฟอ่ะ ผมอยากให้มันครบ เซตเลยอ่ะแบบให้มันรวดเดียวเลยไม่ต้องแบบ ลีลาเออ ต้องเข้าใจบ้างอะต้องเข้าใจกันบ้างอะ เราคราฟไปกัน โอเค โอเคแล้วก็ตอนนี้เราก็ได้ถ่านมาแล้วก้อนหนึ่งมันมีจุดจุดตรงนี้คือมีอีกแค่สองก้อน อ่าแต่เราก็ไม่เป็นไรหรอกเราเรามีเรามีที่ขุดสองอันสามอันมาเลย เราเตรียมมาโคตรเยอะเลย เราไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอก เฮ้ยตรงแถวนี้มีเหล็กเยอะว่ะดีดีอยู่จะได้คราฟชุดเกราะเหล็กเลย ไม่รู้ว่าผมจะเจอเพชรไหมเพราะว่าผมเล่น Minecraft มาตลอดนี่ผมไม่ค่อยเจอเพชรสักเท่าไหร่นานๆทีจะถึงจะเจอแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละถึงจะเจอมันนะ ผมไม่รู้ว่าต้องขุดไปชั้นที่ลึกที่สุดเท่าเท่าไหร่ ออกไปอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง โอเคตรงด้านบนนี้ไม่มี ไม่มีไม่มีเลยไม่มีไม่มีเลย โอ้ตรงลึกนี่ก็น่าจะมีอยู่ อืมรู้สึกว่า เราจะ ถึงชั้นที่มีทองแล้วล่ะตอนนี้เรายังขุดทองไม่ได้เพราะเราเรายังใช้ที่ขุดหินอยู่เลย ตอนนี้เราต้องหา อุปกรณ์เสริมก่อนตอนนี้ โอเคเดี๋ยวขุดกัน แป๊บหนึ่ง ได้มาสี่สิบสองอัน สี่สิบสามโอเค ก็พออยู่โอ้ตรงนั้นลึกมากเลยตรงไปตายแน่นอนโดนฟอนต์ damage จัดๆตอนนี้เราไม่ได้เตรียมถังน้ำมาด้วย ตรงนั้นก็ลึกอีกโอ้ทำไมมีแต่ตรงที่ลึกๆจังวะ เหมือนได้ยินเสียงลาวาแถวๆนี้นี่แหละ เออ มันก็น่าจะมีลาวาแถวๆนี้แหละ ผมจะไม่ขุดทองแดงนะผมจะบอกไว้เลยผมจะพูดย้ำได้แค่นี้แหละ เพราะทองแดงไม่ค่อยมีประโยชน์กับผมสักเท่าไหร่หรอก ผมจะขุด ที่มีอันที่มีประโยชน์ไปได้ละ ทองแดงผมมีเยอะอยู่แล้วล่ะ โอเคตอนนี้ได้ห้าสิบแปดอัน ห้าสิบแปดอันหรือห้าสิบแปดก้อนเนี่ยผมว่าก็พอแล้วนะ เดี๋ยวขึ้นไปทำการเผาชุดกันเลยไม่ใช่เผาเผาเหล็กกันเลย แล้วก็คราฟชุดแล้วก็ลงมาที่ท่าใหม่เลย โอเค โอ้ยผมได้ผมว่าผมได้แพ็คหนึ่งแล้วป่ะ ผมว่าเด็กเด็กในถ้ำนี้ค่อนข้างเยอะตอบโจทย์ผมได้ดีอยู่นะ เนี่ยตอบโจทย์ผมได้ดีนะเด็กเด็กในถ้ำเนี้ย เด็กในถ้ำนี้ตอบโจทย์ผมได้ดีมากเลยเฮ้ยสลามอ่ะ ไล่ล่าสลามดีกว่า อ๋อ เราก็จะได้มีเชือกใช้กันยาวๆได้เลย ดูดิโอ้ยได้สิบสี่อันก็น่าจะน่าจะคราฟเชือกกันได้เยอะๆแล้วแหละน่าจะได้มีเชือกกันใช้ยาวๆแล้วแหละ วิพาที่แล้วผมน่าจะมองผ่านไปแล้วนะไอ้ไอ้เหล็กเนี้ย นะไม่น่าเป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกเราเราขุดได้อยู่ เราได้โคตรเยอะมากเลย โอเคถือว่าถือว่ามีเยอะอยู่เหล็กนะ ทีนี้เราก็จะคราฟชุดเกราะได้ละเราจะคราฟชุดเกราะเหล็กได้ละ ตอนเนี้ยเราน่าจะคราฟชุดเกราะเหล็กได้แล้วล่ะ เราไม่เราไม่ต้องกังวลแล้วว่าว่าเราจะไม่มีชุดเกราะใส่ละ ตอนนี้สิ่งที่ผมกังวลสุดคือตอนนี้คือผมกลัวไม่มีอาหารไงตอนนี้คือพวกหมูแกะ ไก่วัวพวกนี้มันไม่ค่อยเกิดนะผมกลัวไม่มีอาหารนะ นั่นแหละคือคือปัญหาผมเลย ผมกลัวอยู่แค่นี้แหละคือผมไม่รู้ผมจะไปหาจากไหนแล้ว เมื่อกี้นี้ผมก็เห็นมันเกิดอยู่นะแถวๆนี้แหละแต่ว่าแค่เกิดแค่ประมาณสองสามตัว หรืออย่างต่ำแค่ตัวเดียวก็พอแล้วผมว่านะ ตอนเนี้ยเดี๋ยวผมทำการตัดไม้ก่อนผมชอบใช้ไม้ขาวเป็นเป็นเชื้อเพลิงนะเพราะว่ามัน มันรู้สึกว่าดีมากเลยอะ สำหรับคนอื่นก็ใช้ไม้โอ๊กนะสำหรับผมใช้ใช้แค่ไม้ขาวนะ โอเครู้สึกว่า Enderman น่าจะวางวางไว้ตรงนี้แล้วล่ะที่จริงผมเห็นตั้งนานแล้วแต่ผมไม่ได้พูดเฉยๆละ เออแต่ว่าแต่ก็ก็อยากมาพูดตอนนี้แหละ <laughs> เพิ่งมาพูดตอนนี้แหละ แต่ตอนนี้ก็รีบรีบกลับไปดีกว่า แล้วก็เนื้อซอมบี้ ไปตรงนี้ก็ ค่อนข้างจะดี มีสิบสองอันเหรอ อืมสิบสองอันผมว่าผมก็ไม่พอว่ะ ตัดไปตัดเพิ่มมาอีกดีกว่า ไปตัดเพิ่มมาอีกกัน ทำการเผาแยกได้ไหมผมก็ได้อยู่แต่ว่าผมไม่อยากเผาแยกไงขี้เกียจ <laughs> แค่นั้นแหละ ขี้เกียจเยอะจริงกูนี่ ขี้เกียจเยอะจริง เออขี้เกียจทำ คลิปด้วยก็มีด้วยนะบางทีเนี่ย <laughs> แต่ก็อยากจะทำให้ทุกคนดูแล้วแหละเออ ใจจริงก็ขี้เกียจแล้วแหละแต่ก็อยากจะทำแล้วไม่มีอะไรทำแล้วก็ต้องมาทำลงคลิปนี่แหละ โอเค เอาละก็ทำการเผาไม้ ไปโอเคก็ เสร็จยัง เหมือนมีซอมบี้แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวเรา อุ้ย มี phantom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 อุ้ย โดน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 อยู่โดนอยู่ อุ้ยอ๋อมีอีกตัวหนึ่งเหรอเฮ้ยพอดีเลยมึงเสร็จกู เดี๋ยวทำการแป๊บนึง เดี๋ยวทำการอ่าต่อขึ้นไปก่อน เอาไม่ทันเลยไม่ทัน ไม่ทันนะ เราไม่ทันกับ phantom ไหม เราจะตี phantom ยังไงดีอ่ะมัน จะต้องก้มหัวลงใช่ไหม น่าใช่ เสร็จกูเสร็จเสร็จเสร็จอุ๊ยไม่ได้ไม่ทันไม่ทัน มันเลื่อนมันเท่าไหร่ถึงทำไม่ได้แล้ว ทันได้อยู่ก็ได้อยู่เดี๋ยวก้มลงกันหนึ่งสองสาม มายัง สามตัวเลยเหรอ อ่ะหนึ่งสองสาม มายัง ไปตรงนี้ดีกว่าหนึ่งสองสาม ก้มหัวลงหนึ่งสองสาม มายังอ่ะยังไม่มาเหรอหนึ่งสองสาม อ๋อเวลาเรามองคือคือมันจะไม่บินลงมา เวลาเราก้มหัวหรือหรือไปมองอย่างอื่นที่ไม่ใช่มันมันก็จะลงมาโจมตีเราโอเค เราพอเข้าใจอยู่พอเข้าใจอยู่ โอเคเราตอนนี้เราไม่สนใจมันนะ เดี๋ยวเราลงถ้ำดีกว่า ลงถ้ำบ้านเรานี่แหละ โอเคเราตอนนี้เราได้มาละ ตอนนี้เราตอนนี้เราก็ได้ เหล็กมาสิบสองก้อนแล้ว โอเคตอนนี้เราได้ เหล็กมาทั้งหมดยี่สิบแปดก้อนโอเคในนี้มียี่สิบแปดนะ อืมเราเดี๋ยวเพิ่งสนใจมันดีกว่า ส่วนขนแกะไม่ค่อยจะเจอเว้ย หืมมาด้วย อ๋อวิ อี เก็บได้อยู่ น่าจะมาอีกอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวเราต้องก้มลงก่อนก้มลงก่อนก้มลงก่อน ตรงนี้มีท้องฟ้าอยู่ก้มลงก้มลงล่อล่อล่อมันล่อมัน มันต้องมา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  เฮ้ยยังไม่มาเหรอ เฮ้ยฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนั้นคือขุดโคตรลึกเจอแต่เจอถ้ำใต้น้ำแทนโคตรแบบว่าซิงเลย เดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปทำการว่าล่าแมงมุมกันดีกว่าไหม อ้าวทำไมทำไมเหลือสองตัวเมื่อกี้เห็นสามตัวอยู่ มันไปไหนกันหมดวะแต่ก็ช่างเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำการพอเหล็กกันเลยดีกว่า อืม เดี๋ยวอุดรูน้ำตรงนี้ไว้ก่อน โอเค เอาละ โอ้โห โอเคผมผมรู้สึกว่าผมต้องพอกันไว้แค่นี้ครับผมสำหรับคลิปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีมีเพียงแค่นี้ครับผมสำหรับคลิปหน้าก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะจัดการแฟนทอมก่อนนะโอเคปิดคลิปไว้แค่นี้แหละบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับ